สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ๊กเปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้มาอยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับ มีการส่งส่งส่งข่าวอะไรกันมาแล้ว แล้ววันนี้ได้มาเห็นตัวจริง ๆ แล้วก็คือตัว Nissan Terra เป็นรุ่นสปอร์ตก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ the top ของอีกทีหนึ่งนะครับท็อปสุดแล้วตัวนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปถึง ยี่สิบสอง จุด เดี๋ยวเราจะมาไล่กันดูทีละจุดว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ราคาจำหน่ายตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์ในเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนนี้เองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันตัวเป็นๆกันก่อนครับ โดยการแต่งชุดสปอร์ตนะครับจะเน้นในเรื่องชุดแต่งที่เป็นสีดำนะครับ ภายนอกก็จะมีนะที่เป็นสีดำๆหมดนี่เลยนะ ทั้งกระจังหน้านะครับ ตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับอันนี้จะเป็นด้านนอกนะ แล้วก็สีดำหมดนะ แล้วก็ ล้อนี่ยังเป็นล้อสีเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าชุดแต่งชิ้นต่างๆเนี่ยที่เป็นสีดำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ บันได กระจกมองข้างนะครับ ที่จับประตู roof rack นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำหมดนี่คือด้านนอกนะครับ ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามา รวมไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัว bumper ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ชิ้นนี้ก็อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ตัวโลโก้นะครับที่ติดโลโก้ nameplate ตัวนี้นะครับ ก็มีการแต่งตัวเป็นสีดำนะฮะตกแต่งเป็นสีดำแล้วก็โลโก้สปอร์ตตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามา อันนี้จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนเพิ่มเติมเลย แล้วก็จะมีสีนี้นะครับเป็นสีใหม่ ซึ่งเอามาจากตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวน้องของเขาก็คือเอามาจากตัว Nissan Navara นั่นเองสีนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ ไม่มีที่เท้าแขนไม่ใช่เท้าแขนขออภัย ที่ดึงที่โหนขึ้นมาไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการยึดกับพวงมาลัยนะแล้วก็ก้าวขึ้นมา สิ่งที่เปลี่ยนไปในภายในก็คือกรอบช่องแอร์นะครับ ตรงแผงคอนโซลกลางตรงนี้ด้วยด้านข้างด้วยนะ แล้วก็พวกชิ้นตรงนี้นี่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 นะครับ นี่นะครับด้านข้าง แล้วก็ที่เปลี่ยนไปอีกนะ กล้องก็จับมาตรงที่เท้าแขน นะครับ ก็เป็นสีดำแล้วก็แผงข้างก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้วยนะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งจุดครับ เป็นเดินด้ายสีเทา เบาะจะเป็นทรงเดิม รูปแบบเดิมนะครับ แต่ว่าเดินด้ายเป็นสีเทาเข้ามา นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมหมดก็คือเรียกได้ว่า รุ่นราหูก็ได้นะนะสีดำอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็อย่างอื่นยังเหมือนเดิมอยู่กระจกนะ ก็เป็นแบบตัดแสงออโต้แล้วก็มองด้านหลังได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ยังเหมือนเดิมนะคอนโซลอะไรเหมือนเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในตัวท็อปขึ้นมาเนี่ยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของจอแถวสอง เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งแถวสองแล้วกัน แต่ก่อนที่จะไปแถวสองนะ ชอบเล่นมากเลยอะ ระบบ One Touch นะครับ เราก็จะพับเบาะได้นะ กดปุ๊บนี่ ตอนนี้เบาะยังไม่พับนะ นี่พับได้สองข้างด้วยนะ อย่ากดผิดนะ เพราะว่ามันพับแรงอยู่อขออภัย กดแช่นิดหนึ่ง แต่เวลากดลงต้องใช้มือเป็น mechanic นะครับ ตอนเอาลงเนี่ย เป็นไฟฟ้า แต่ว่าตอนพับกลับนั้น เป็น แรงคนนะต้องใช้พับปกตินะครับ แล้วก็จุดขายของเขานะครับของตัว Nissan Terra นะครับก็คือระบบ Entertainment ในรถยนต์นะครับ คือตัวนี้ จอตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะเล่นระบบความบันเทิงต่างๆได้ เขาจะมีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งจะอยู่แถวสาม คุณจะต้องมาเสียบตัวนี้นะครับ เขาก็จะแถมให้คุณเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Mi Stick นะครับที่เสียบไปแล้วคุณก็จะสามารถเล่นไม่ว่าจะเป็น YouTube นะ Netflix นะครับ Viu หรือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ Disney Plus อะไรต่างๆ ที่คุณเป็นสมาชิกอยู่ก็สามารถที่จะมาอยู่ที่จอตัวนี้ได้นะครับ ก็ดูกันเป็นระบบ Entertainment ไปนะ แล้วก็จุดขายของเขาอีกอันนึงก็คือช่องแอร์เรียกได้ว่าทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับ แถวสาม ก็มีอยู่สองช่อง อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดแรงพัดลมได้ด้วยตรงกลาง แล้วก็แถวสองก็ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยมีให้ทุกตำแหน่งนะ มีให้ทุกตำแหน่ง แล้วก็เบาะตัวนี้สามารถปรับได้ด้วย แล้วก็ ปรับง่าย ปรับง่าย ปรับง่ายมากนะครับ ตรงนี้ เบาะคุณก็สามารถที่จะดึงเป็นเชือกเนี่ยแถวสามก็ อึ๊บ นี่ปรับเอนได้นะ ผมว่ามันเอนได้เยอะทีเดียวแต่ว่า สำหรับผมแล้ว นั่งไม่ค่อยสบายก็คือเด็กๆอย่างที่ผมบอกบ่อยๆ นะ แล้วก็ในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระคุณจะเอาอะไรที่มาปิดกระจกตรงหลัง แถวสามตรงนี้ปิดไปเลย สูงๆปิดไปเลยไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้จะมีมอนิเตอร์แล้วก็สะท้อนมาที่กระจกมองหลังได้ด้วยก็คือเหมือนกับเสมือนจริงเลย นะครับตรงนี้ ราคาสำหรับตัว Nissan Terra Sport นะพูดง่ายๆเลย Nissan Terra Sport เป็นรุ่นขับสี่นะไม่มีขับสองนะครับ Terra Sport เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับใครสนใจก็แวะไปได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศเลย feeling ในการขับผมบอกเลยว่าเหมือนเดิมเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างระบบส่งกำลังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆว่าเพิ่มชุดแต่งเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆเข้ามาเน้นจริงๆก็คือเน้นชุดแต่งเข้ามาแล้วแหละครับชุดแต่งสีดำทั้งภายในตัวรถแล้วก็ภายนอกนะทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการ ก็มาดูกันแล้วว่าคุณชอบแบบไหนนะแล้วก็ลืมบอกไประบบเครื่องเสียงลำโพงใช้ของ Bose นะครับ เสียงดีมากนะใครสนใจก็ไปแวะเวียนได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศนะครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook ครับข่าวออนไลน์นะครับรายการข่าวออนไลน์นะครับทุกวันเสาร์ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะวิทยุนะครับทุกวันเสาร์นะบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงแล้วก็ที่ชมอยู่นี้ก็คือ YouTube ครับ CarOnline Radio นะครับก็ กด Subscribe มาคอมเมนต์อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ มีคำถามก็ฝากไว้ได้ เดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้ ก็คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าไฮไลท์ในงานบางกอก International Motor Show ปีนี้นิสสันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ